ดู Netflix มาตั้งนาน แต่ทำไมไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วยล่ะ คลิปนี้แหละครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูทิปการดู Netflix ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ ถ้าดูคลิปนี้แล้วจะรู้เลย ไม่ต้องรอช้าไปดูกันเลยว่ามันมีทิปอะไรมั่ง ซื้อแพ็คเกจมาแพงอย่าลืมตั้ง HD นะครับ หรือความละเอียดสูงกว่านี้ ซื้อแพ็คเกจมาแพงอย่าลืมปรับตั้งค่าวิดีโอให้เหมาะสมนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องดูที่คุณภาพอินเทอร์เน็ตของคุณด้วยนะ ก็จะเลือกปรับได้ตามนี้เลย ลบ History ได้นะ จะลบ History ว่าเคยดูเรื่องไหนมาบ้างเนี่ย เผื่อใครกลัวว่ามันจะเด้งมาลกหูลกตา หรือหลบเพื่อนๆที่เราได้แชร์ account ดูด้วยกัน ว่าเราดูเรื่องไหนไปบ้างแล้ว ป้องกันคนมาแอบส่อง Random หนัง หากใครไม่รู้จะดูเรื่องอะไรเนี่ย ลองวิธีนี้เลยนะครับ กับ Netflix Roulette ให้มันเลือกให้ เพียงแค่ใส่รายละเอียด เช่น ประเภทหนังคะแนน จากนั้นก็กดให้มันหมุน Random หนังให้เราเลย โหลดเก็บไว้ดูออฟไลน์ โหลดหนัง Netflix ดูออฟไลน์ เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้กันบ้างแล้วแหละ แต่มักจะไม่ค่อยมีใครทำจริงจัง ผมก็เช่นกันนะ แต่จริงๆมันมีประโยชน์มากนะ เวลาที่เน็ตเราช้าๆ หรือดูอยู่บนเครื่องบินเนี่ย ช่วยฆ่าเวลาได้เยอะนะ แถมความละเอียดก็ชัดด้วย ดู Netflix ช่วงไหนภาพเสียงชัดสุด จะดู Netflix ที่ภาพชัดเสียงชัด ก็ว่ากันง่ายๆก็คือ ให้เราดูช่วงที่เขาไม่ดูกัน ก็อย่างเช่น ตอนเช้าๆมาก จะทำให้คุณภาพของหนังโหลดมาดีขึ้น ฟังดูมันอาจจะมั่วๆ ไม่น่าใช่ใช่ไหมล่ะ แต่ต่างประเทศเขาได้ทำข้อมูลวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับ เพื่อจะเป็นเทคนิคไว้ให้เพื่อนๆดูกัน แต่ใครกันล่ะจะตื่นมาดูแต่เช้าบ้าง เช่นตี 5อย่างเงี้ย ผมยังนอนอยู่เลย ตื่นมาดูก็ง่วงนอนแย่ นี่เป็นเพียงทิปเล็กๆ ให้เพื่อนๆไว้พิจารณากันนะครับ ถ้าสนใจก็เอาไปทำตามได้นะ สุดท้ายก่อนจะลากันไปผมหวังว่าคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม รับรองได้ดู Netflix อย่างสบายใจ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ อย่าลืม Facebook Fanpage นะ เข้าไปกดไลค์ให้ด้วยนะ ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว